สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธิดาภาแก้วขุมเหล็ก รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งห้าสามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด วันนี้จะมาแสดงสัญญาณธงการตัดสินกีฬาฟุตบอล ในรายวิชาการตัดสินและการบริหารการจัดการกีฬาฟุตบอลค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ธวัชชัยไกรทองสุขค่ะ สัญญาณที่หนึ่งนะคะ สัญญาณลูกออก สัญญาณที่สอง สัญญาณการทำฟาวล์ สัญญาณที่สาม ลูกตั้งเตะจากหน้าประตู สัญญาณที่สี่ ลูกเตะจากมุม สัญญาณที่ห้า สัญญาณการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว สัญญาณที่หก สัญญาณการล้ำหน้า ระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ สัญญาณการล้ำหน้าระยะไกล สัญญาณการล้ำหน้าระยะกลาง สัญญาณการล้ำหน้าระยะใกล้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ